ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะ ผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลาย ทิ้งตัวลงไป อาจจะเป็นบนฟูก โซฟา พื้นที่นิ่มๆ นุ่มๆ ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง ผ่อนคลาย เข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย เวลาที่เราจะผ่อนคลายนะคะ มาจากความรู้สึกที่เราบอกตัวเอง ว่าเรากำลังจะผ่อนคลายแล้วนะ แล้วเราก็เริ่มจากผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วนก่อน อย่างนั้นล่ะค่ะ ทิ้งตัวลงไปเลย เอาให้สบายที่สุด เวลานี้นาทีนี้ เราอยู่กับตัวของเราเอง ไม่มีอะไรมารบกวนเราได้ ดีมาก ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปค่ะ ค่อยๆหลับตาลง ดีค่ะ อมยิ้มนิดๆ รู้อะไรไหม เวลาที่เราอมยิ้มหน่อยๆ มันจะช่วยให้เรายิ่งผ่อนคลายเข้าไปอีก ดีมาก ยิ้มตรงมุมปากอย่างนั้นล่ะ ผ่อนคลาย รู้สึกสบาย ค่อยๆตามเสียงนี้มานะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกกังวลว่า ทำยังไงดีนะ จินตนาการไม่เป็น ไม่เห็นภาพอะไรเลย สบายใจได้ค่ะ สมองของคนเรารับทุกอย่างเป็นภาพอยู่แล้ว ไม่ว่ายังไง มันก็เป็นภาพอยู่ดี เราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรนะคะ แค่ตามเสียงนี้มา ผ่อนคลายค่ะ พวกเราต่างก็เดินทางกันมาไกล แบกภาระความรับผิดชอบ ความไม่สบายใจสะสมมากมาย แต่มาถึงตอนนี้ ได้เวลาที่เราจะพักผ่อนกันแล้วค่ะ ปล่อยวางความหนักหน่วงกายใจทั้งหมด ทิ้งไว้ตรงหน้าบ้าน ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ วางมันไว้ตรงนั้น เรากำลังจะพักผ่อน เดี๋ยวนี้ เรากำลังรู้สึกสบาย ทิ้งตัวลงบนฟูกอันอ่อนนุ่ม ศีรษะวางบนหมอนอ่อนละมุน ร่างกายของเราเบาสบาย รับรู้ถึงความรู้สึกสบาย และผ่อนคลาย ใช่ค่ะ เรากำลังผ่อนคลาย เอาความรู้สึกมาจับที่บริเวณศีรษะของเรา แล้วคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน หัวคิ้ว ริมฝีปาก กราม คลายตัวออก อย่างนั้นล่ะค่ะ ดีมาก บ่า ไหล่ แผ่นหลัง แขน หน้าท้อง ขา ฝ่าเท้า คลายตัว เรากำลังรู้สึกสบายและผ่อนคลายเป็นที่สุด ร่างกายนี้เบาราวขนนก ในขณะนี้ พวกเราพร้อมแล้วที่จะรับฟังเรื่องราวที่จะฝังรากเข้าไปในจิตส่วนลึกของเรา เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ดีงาม เรายินดีรับไว้ เห็นตัวเองยืนหน้ากระจก มองเข้าไปที่กระจก สบตาดวงตาคู่นั้น ดวงตาของเรา สดใส มีชีวิตชีวา ดวงตาของคนที่มีสุข เวลานี้ เราเห็นดวงตาของคนมีความสุข นั่นคือตัวเรา บอกกับตัวเองว่า ต่อจากนี้ไป เราตัดสินใจที่จะเป็นคนมีความสุข เดี๋ยวนี้ รับรู้ถึงความสุข นับจากนี้ไป เรารู้แล้วว่า ชีวิตกับการเปลี่ยนแปลงเป็นของคู่กัน และทุกๆการเปลี่ยนแปลง ล้วนพาเราไปยังจุดที่ดีขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้น หากชีวิตต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเรื่องใด เวลาใด เราจะเข้าใจและสงบ เรารู้ว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังมา นับจากนี้ไป เมื่อต้องเลือกทำสิ่งใดก็ตาม เราจะเลือกทำสิ่งที่เราสุขใจ สบายใจ เพราะเรารู้ว่านี่คือการเลือกอย่างคนที่รักตัวเอง เราเลือกทำสิ่งที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพราะมันจะเติมเต็มจิตวิญญาณของเรานับจากนี้ไป เราจะใช้ชีวิตด้วยความสุข เพราะเรารู้ว่า เราคือแม่เหล็กพลังดึงดูดมหาศาล เราดึงดูดสิ่งดีๆรอบตัว ผู้คนยอดเยี่ยม สถานการณ์ต่างๆที่ส่งเสริมเราให้เรากลายเป็นคนโชคดี หมุนอยู่รอบตัวเรานับจากนี้ไป เราจะผ่อนคลายอยู่เสมอ เพราะเรารู้ว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น หากว่าเราผ่อนคลาย ยามใดที่เกิดปัญหา เราจะเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นนิสัยที่ติดตัวเราไปตลอดกาลนับจากนี้ไป เรารับรู้ถึงการไหลมาเทมาของความมั่งคั่ง เราเชื่ออย่างหมดข้อสงสัยใดๆ ว่ามันจะเข้ามาในชีวิตเราอย่างง่ายดาย ไร้แรงพยายาม กิจการงานใดๆผ่านไปด้วยดี การติดต่อการงานการเงินลื่นไหล ง่ายดาย ไร้แรงพยายาม นั่นล่ะเราล่ะ นับจากนี้ไป เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยวางความทุกข์ ปล่อยวางความไม่สบายใจทั้งปวง ปล่อยมันทิ้งไว้ ตรงที่ที่มันอยู่ ที่ไหนสักแห่ง ที่ไกลแสนไกลจากใจของเรา เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง เพราะเรามีความเข้าใจว่า ทุกๆเรื่องมันเกิดขึ้น เพื่อให้เราเดินต่อไปยังจุดที่ควรเป็น แม้บางเรื่อง การไม่ได้มายังเป็นการปกป้องหายนะด้วยซ้ำ การปล่อยวางคือที่สุดของความรู้สึกทางบวกของมนุษย์ และพวกเราทุกคนทำได้ดีมาก เราปล่อยวางจนกลายเป็นนิสัยของเรา เราจึงสงบ เย็นใจอยู่เสมอ รู้สึกถึงความเยือกเย็น สงบร่มรื่น เราเป็นคนอุปนิสัยเยือกเย็น เราเห็นความสวยงามของโลกอย่างที่มันเป็น เรามีความสุข นับจากนี้ เรารู้ว่า ทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา นั่นคือชีวิตใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าวันวานจะเป็นยังไง มันได้ผ่านพ้นไปแล้วทั้งสิ้น เราปล่อยวางวันวาน ให้วางไว้ตรงนั้น ในลิ้นชักของวันเก่า ลิ้นชักเก่าๆ เราไม่สนใจมันหรอก เราจะอยู่กับเวลาปัจจุบัน อันเป็นเวลาจริงของชีวิต นี้คือช่วงเวลาเดียวที่เราจะสัมผัสได้ เราวางวันแห่งอนาคต ไว้ในลิ้นชักแห่งวันข้างหน้า แล้วปิดมันไว้หนาแน่นเช่นกัน เราจะข้ามสะพานเมื่อเรามาถึงสะพานเท่านั้น เราไม่เสียเวลาไปกับการคาดคะเน กังวลกับวันพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง และตอนนี้ เรารู้สึกมีความสุข สบาย ผ่อนคลาย มีความสุข ร่างกายนี้ เบาแสนเบา เปลือกตาหนักอึ้ง ละทิ้งทุกความรู้สึก อยู่กับเรา เพียงความรู้สึกสบาย สบายเป็นที่สุด ร่างกายนี้ ราวกับขนนก สบาย